อาหารกับข้าวนะครับ อาหารกับข้าว
นี่เป็น ที่วางกับข้าวเครื่องปรุงครับ วางถ้วยวางได้ครับ
อ๋อ
วางเครื่องปรุงนี่วางถ้วยวางหม้อได้ครับ
จะให้ใครมาอยู่ที่นี่
นี่มาอยู่เองครับ ครับ
ละละเมียมาเป็นว่าง
แค่นี้เป็นแบบ <laughs> นายเป็นเตี้ยเป็นเตี้ยครับ
อ๋อ มาสูบยาด้วยเนาะยาสูบแคนะ
เนี่ยยาเส้นครับ
ยาสูบแค
ครับ
เอา เอาท่าดีว่ะ
กระท่อม กระท่อมสันโดษ
มาลื้อมาจาก <laughs> ทุ่งปะตึงเลยเนี่ย
เรื่องมาจากทางห้วยครับไอ้ที่เก่าให้มันจะลงห้วยละ
โอ้ย
มันมันติดห้วยลำไปมันจะสไลด์ลงห้วยแล้วเลยจำเป็นได้รื้อ
อ๋อ
ให้อ้อนนี่ปีหน้านี่มันรอดครับ <laughs> ล่าสุดนี่หลังคาปลิวไปสี่แผ่น หมวกหลังคาหายไปสองแผ่น
อ๋อ
ลมกันมันมันช่องลมพอดีแต่ท่านบอกให้ไหว ย้ายมานี่ดีกว่า
สถานที่ตรงนี้ เข้าท่าดีแล้วก็สวน มีแนวคิดจะสร้างบ้านตรงนี้หรือเปล่า
นี่ยังไม่มีครับนี่กำลัง ทำเป็นกระท่อมยังยังแบบอย่างเดียวครับ อยู่ เวลา เอามาได้ไปไหนครับก็มานี่ก็ได้ครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นรกครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาอยู่อี้มันก็จะสะอาดหน่อยนึงครับผม
กลางบ้านเนาะ
ครับ
กินข้าวแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้กินนะครับไปเอาทรายมา
โอเคมันเดียวกันนี่ก็ไม่ได้กินกันเตี้ย
ครับ ครับ
ครับก็คลิปนี้นะครับขอจบเท่านี้นะครับคือสัมผัสเนาะเนื่องจาก เห็นกระท่อมที่น่ารักนะครับ กระทัดรัดดี น่าจะเป็นแบบอย่างที่ของคน ที่ตั้งใจจะ พื้นธรรมชาติพื้น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราอยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่อย่างไรก็อยู่ได้นะครับมนุษย์เรา ทะเยอทะยานความสุขนะครับความสุข